สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าคุณแม่นะครับก็ถูกกระแสสังคมเพ่งเล็งจับจ้องอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เดินทางไปที่รัฐสภาพร้อมกับทนายเดชา เข้าประชุมแล้วก็พบปะหารือกับทางคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของสวนะครับแสดงเจตนารมณ์เจตจำนงที่จะ ขอให้ทางคณะกรรมาธิการ เลิกยุ่งคดีคุณแตงโมรวมไปถึงคุณหมอพรทิพย์เองนะครับเลิกมายุ่งคุณแม่และทนายเดชาใช้คำว่าก้าวก่ายแล้วก็แทรกแซงการทำงานของตำรวจ นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณแม่ก็ไปที่สภา ทีนี้ครับหลังจากที่คุณแม่ไปเนี่ยก็มีประเด็นตามมาทันทีนะครับ คุณกานต์วิภากรครับคุณผู้ชมภรรยาของคุณเสกโลโซเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพคุณแตงโมผ่านทาง IG และระบุนะครับว่า เราไม่ได้ติดตามคดีแตงโมมานานแต่ที่ผ่านมาเห็นว่าทุกคนเนี่ยร่วมใจกันช่วยทวงความยุติธรรมให้น้องเขาเราก็เลยแบบรู้สึกโอเคแล้วก็ดูแบบแวบๆแต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งมารู้ว่าแม่น้องและทุกคนที่ช่วยหาความจริงทวงความยุติธรรมให้น้อง เริ่มลามือกันไปทีละคนทีละคน ซึ่งอยากจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆเสียงหนึ่ง ขอให้ทุกคนนะช่วยน้องเขาต่อไปได้ไหม ช่วยแตงโมต่อไปเราไม่รู้อะไรรายละเอียดอะไรมากมายแต่ก็ไม่อยากให้คดีจบแบบนี้เพราะที่ผ่านมามันไม่ใช่อุบัติเหตุเราเชื่ออย่างนั้น แต่เราไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องไปทำร้ายถึงขั้นทำลายชีวิตของนางฟ้าคนนี้ได้ลงคอ ดูรอยยิ้มเขาสิสดใสน่ารักคนอย่างนี้จะไปทำร้ายต่อสู้อะไรกับใครได้ เขาเป็นคนน่ารักและสวยงามเป็นนางฟ้าและน่าสงสารมากที่แม้ขนาดว่าแม่แท้ๆ กลับไม่เคยเสียใจเหมือนทุกคนทั่วประเทศ ตั้งแต่เขาจากไปประมาณเดือนนิดๆไม่เคยเห็นแววตาแห่งความเศร้าจากคุณแม่คนนี้เลย และไม่เคยคิดว่ามีแม่แบบนี้ในโลกด้วย คุณแม่คะคุณแม่เป็นคนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะให้ความยุติธรรมกับนางฟ้า และนางฟ้าก็ไม่ใช่ใครอื่นเขาเกิดจากแม่นะคะ จะนานเท่าไหร่กี่สิบปีแม่ต้องทวงความยุติธรรมให้เขา แม่จริงใจกับลูกแม่หน่อยได้ไหมเขาน่ารักและน่าสงสาร การดูคลิปนี้ทุกวันแล้วก็ยิ้มหัวเราะทุกวันขอบคุณนางฟ้าที่ทำให้การยิ้มตลอดและมีความสุขหัวเราะกับคลิปนี้ตลอดไม่เคยเบื่อเลย คุณกานต์ยังบอกอีกนะครับว่าที่ออกมาพูดวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าติดกับพวกเขาอย่าทำให้เวลาเนี่ยอย่าทำปล่อยให้เวลามันเรื่องเงียบแล้วน้องก็ตายฟรีเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับความยุติธรรมอย่ายอมแพ้ที่จะทวงให้น้องนะคะอย่าทิ้งนางฟ้านะคะขอบคุณค่ะฝากแชร์ด้วยนี่นะครับ คุณกานต์วิภากรออกมาเคลื่อนไหวประเด็นคุณแตงโมนะครับโดยบอกว่าคุณแม่รวมไปถึงคนต่างๆที่เคยออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมที่คุณกานต์เชื่อว่าค่อยๆหายไปทีละคนแล้วเนี่ยโดยเฉพาะคุณแม่คุณกานต์บอกว่า รักลูกหน่อยนะครับรักลูกหน่อยในมุมมองของคุณกานต์ที่โพสต์เนี่ยบอกว่ายังไงจะผ่านไปนานแค่ไหนคุณแม่ก็ต้องทวงความยุติธรรมและคุณกานต์ก็เชื่อครับว่าบนเรือเนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับข่าวไวTNewsครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ